มาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ วันนี้ละออฟาร์มได้มาเป็นตัวแทน ถวายกฐินให้ที่วัดพิกุลโสคัน ขึ้นมาบนศาลาก็เจอนี่ก่อนเลย ต้นผ้าป่า แล้วก็มีผู้คนจำนวนพอสมควรนะมาร่วมทอดกฐินกัน ทางเจ้าภาพใหญ่ก็จะอยู่แถวๆนี้ นี่คือกองเงินที่ทางเจ้าภาพใหญ่นำมานะครับ การมีกฐิน การทำกฐินอย่างนี้ต้องมีเจ้าภาพหลายๆเจ้าภาพ ที่เขาเรียกว่ากฐินสามัคคีนะครับ นู่นเห็นไหมพานผ้าไตร ผ้าไตรหลักมี3ชุด ส่วนผ้าไตรรองๆมาเนี่ยมี 60-70 ชุดเห็นจะได้ นี่เงินส่วนที่เขามาเสริมนา ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจำพวกเครื่องใช้ต่างๆที่เขานำมาถวาย แล้วก็ประดับก็คืออันนี้ธงที่เป็นรวงข้าวนะ 9 ชั้นแบบนี้ แล้วก็มีธงที่แสดงว่ามีกฐินก็คือนางเงือก มีนางเงือกอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมีธงรวม แล้วก็มีกองผ้าป่าแบบนี้ ซึ่งเขาไม่ได้รวมกับกฐินนะผ้าป่าเขาแยกต่างหาก แล้วก็จะมีธงจระเข้แบบนี้ ถ้าใครอยากรู้ความหมาย search หาเอาใน Google นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน ลอง search มาก็จำไม่ได้แล้วละไม่ได้เอามาพูดให้ฟังหรอกนะ ก็มาร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยกันนะ มีทั้งกฐิน มีทั้งผ้าป่า คราวนี้ถือว่าได้เงินเยอะมากเลยนะ 900,000 กว่าบาท คนไม่มากเท่าไหร่นะ เพราะเขามีโรงทานอยู่ด้านล่าง ก็กินโรงทานกันไปนั่นแหละ ตอนนี้พระฉันเสร็จแล้ว ก็คนก็กินข้าวกัน ส่วนข้างล่างก็กินข้างล่าง ส่วนข้างบนก็กินข้างบนศาลาแบบนี้นะ ก็รอเวลาบ่ายโมงนะ ถึงจะทอดกฐินกัน วัดเนี่ยเขาไม่มีการนำผ้าไตรไปแห่รอบโบสถ์เหมือนวัดอื่นๆนะ ก็ส่งให้เลย เขาบอกว่าเขาแห่กันแล้ว ไอเราก็ไม่รู้หรอกนะเขาแห่กันวันไหน เรามาก็ได้ผ้าไตรแบบนี้เลย ก็เอาเถอะ แต่ละที่เขาก็ไม่เหมือนกัน วัดนี้เขาทำอย่างนี้ อีกวัดหนึ่งเขาทำอีกอย่างหนึ่ง เราไม่รู้หรอก เราก็ตามน้ำเข้าไปเรื่อย เขาให้ทำอะไรก็ทำ เขาให้กินเราก็กิน เขาให้นั่งรอเราก็นั่งรอ ถือว่ามาทำบุญกันนะ ละออฟาร์ม